MAZDA2 1.3 SKYACTIV Standard นะครับ คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ เราขายถูกมาก ๆ นะครับ 358,000 บาท ชุดแต่งรอบคันสวยงามเลยทีเดียวครับ
ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์และเปิดมายาวนานกว่า 30 ปี มีรถมือสองสภาพสวยให้เลือกชมมากกว่า 100 คัน รับประกันรถทุกคันไม่มีอุบัติเหตุ 100%หากซื้อไปแล้วตรวจพบว่าเป็นรถอุบัติเหตุ ทางร้านยินดีรับคืน และมีค่าเสียเวลาให้อีก 100,000 บาท ศรีสะเกษพงษ์นิเวศการันตีคุณภาพ รถสวย 5 ดาวทุกคัน ตรวจสอบสภาพรถยนต์มือสองกับบริษัทชั้นนำมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น Good Inspection ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง สภาพภายนอก ภายใน เครื่องยนต์ และระบบไฟฟ้าเบื้องต้น
สวัสดีทุกท่านครับ ผมเซลโยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรถสวยราคาถูกนะครับ by ศิลากับผมเซลโยครับ วันนี้นะมีรถเก๋งนะฮะเท่ๆนะครับอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันคันนี้มานำเสนอด้วยกันนะครับ มาด้วยชุดแต่งสวยงามนะครับ รอบคันเลยทีเดียวนะครับ กับ Mazda ตัวเริ่มต้นคันนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมความงามและดูดีมีสไตล์แค่ไหนด้วยกันครับ ก็คันนี้นะครับเป็นรถอีโคคาร์นะครับ เครื่อง 1,300 ซีซีนะครับผม คันนี้ต้องบอกว่ามาด้วยชุดแต่งรอบคันสวยมาก ๆ เลยนะครับ ปี 2016 นะครับ คันนี้เป็น Mazda 1.3 SkyActiv Standard นะครับ รุ่นนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นคันเริ่มต้น ตัวเริ่มต้นแต่ว่ามาด้วยชุดแต่งสเกิร์ตนะฮะรอบคันสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไฟตัดหมอกมีครบนะครับ สเกิร์ตชุดนี้สวยนะฮะ ต้องบอกว่าสเกิร์ตชุดนี้สวยมากๆนะครับผม นี่ <coughs> สีเทาด้วยนะครับ ดูแลรักษาง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับ มีฝุ่นมีอะไรหน่อยก็สบายๆนะครับ นะฮะนะคันนี้แม็กสวยยางยังดีอยู่นะครับผมนะตัวเริ่มต้นก็กระจกยังมีเขาเรียกว่าไฟแสดงสถานะนะฮะที่กระจกก็ยังมีอยู่นะครับ มือครอบมือจับครบเลย นี่ชุดแต่งสเกิร์ตสวยรอบคันเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าซื้อไปนะเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวนะครับ กับ Mazda SkyActiv Technology คันนี้นะครับเนี่ยสเกิร์ตรอบคันสวยงามเลยนะครับ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูชมไปดูภายในด้วยกันนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับผมนะเบาะผ้าสีดำสวย งามนะครับ เนี่ยตัวเริ่มต้นก็จะเป็น จอธรรมดานะครับ FM AM ธรรมดานะครับ สวยคอนโทรลก็สวยต่างๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรา มาดูด้วยกันนะครับมีปุ่ม keyless ด้วยนะครับปุ่ม keyless ด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นกุญแจแบบกุญแจอัจฉริยะกุญแจรีโมทนะฮะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ มีปุ่ม auto off นะคะ พวงมาลัยนะครับมี multifunction เล็กน้อยนะครับผมคันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เนี่ยมาด้วยแต่งลายแดงนิดหน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในด้วยกันนะครับผมคันนี้ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง คันนี้มาด้วยกุญแจอัจฉริยะนะครับ2ดอกนะครับมาด้วยกุญแจ2ดอกนะครับ เยียบ ปุ่มสตาร์ทนะครับ มาด้วยหน้าจอนะครับแบบ ทรงสไตล์สปอร์ตนะครับเลขไมล์ 115,977 กิโลเมตรนะครับ มาด้วยหน้าจอทรงสปอร์ตดิจิตอลเลยทีเดียวนะครับผม วิทยุ FM AM นะครับ นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะก็เลยเป็นจอธรรมดานะครับคันนี้แอร์ก็เป็นระบบออโต้นะปรับ manual ก็ได้นะครับผม นี่มีตรงนี้มีช่องใส่ CD ด้วยนะครับมี USB AUX ด้วยนะครับมีไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ด้วยก็ถือว่าโอเคนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะครับก็ถือว่าครบครันทีเดียวกับเครื่อง 1,300 ประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับคันนี้เนาะ นี่กระจกนะฮะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ด้วย เป็นตัว standard แต่ว่าอุปกรณ์ครบครันนะครับเครื่องมือครบครันเลยทีเดียวโอเคครับนะ ร้านรับประกันนะครับ 16 เดือนนะครับ 20,000 กิโลเมตรนะครับซื้อไปนะครับรับประกันเลยครับไม่มีชนพลิกคว่ำ 100% นะครับสำหรับคันนี้นะ น็อตเดิมนะน็อตเดิมนะครับ นี่ น็อตเดิมอะไรเดิมๆเดี๋ยวมาดูห้องเครื่อง นะครับ ด้วยกันนะฮะ คันนี้ 358,000 ครับรถปี 2015 นะครับขอโทษครับเป็นรถปี 2015 นะครับผม นะ เดิมๆนะครับฝากระโปรงนะฮะไม่มีขันนะครับไม่มีขันเลยนะครับ เป็นปี 2015 นะครับขอโทษนะครับไม่ใช่ปี 2016 นะครับ ปี 2015 นะครับ 358,000 บาทนะครับ เดิมทุกอย่างครับเครื่องไม่มีเยิ้มนะฮะ ไม่มีรวนนะครับผมนะสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ หากใครสนใจนะครับคันนี้นะก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ 0614744451 นะครับหรือที่ Line RZ444 นะครับผมยินดีบริการนะครับทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่นะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ครับดอกเบี้ยถูกมากๆนะครับ 2.79% เท่านั้นนะครับผมยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไม่ว่าทางเพจร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศ YouTube TikTok ต่างๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ